ใครกดแล้วกดเลย
ไอ้ภูมิจะได้ไม่เหงาไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูสั่งพิมพ์คุยด้วยไอ้ภูมิไม่คุยกับกูไอ้เหี้ยโคตรน่าหีเลย
โอ้กูไม่รู้กูไม่รู้
ไปปิดไหม
เอาเป็นเฉย
เฮ้ย
มันพูดขนาดนี้แล้วกูว่าใช่ไอ้เหี้ย
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้ก็โหวต
กูเชื่อเว้ย
มึงโหวตแล้วเหรอ
เฮ้ย
กูเชื่อ
ไอ้ก็
เพื่อ
เว้ยจริงๆว่าพี่
โหวต
อะไรเนี่ย
กูร้อง
มึงโหวตเลยเหรอ
ไม่ไปไหนด้วย
ไอ้
เอาเลย
มึง
ก็โหวต
เหรอ
ใจเย็นให้เพื่อน
ต้นเกมเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลยเหรอ
เป็นก่อน
เอาเลยเหรอ
ใจเย็น
โหวตแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเลยเหรอ
คือถ้ามันจะ3 ครั้งอ่ะมันก็เกินไปแล้วเอาจริงๆว่าไอ้เหี้ย
skip
มึงก็ทำร้ายกูอ่ะ
ไป
skip แล้ว skip แล้ว
ไอ้สัส
skip แล้ว
เอาไม่ทัน
โอเคโอเค
skip นะ skip นะ
เอา
โอเค
skip นะ
ผมโหวตไปแล้วอ่ะ
skip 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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยกูก็
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นั่นไง
เดี๋ยว เอ้าเดี๋ยว skip เหี้ยอะไรเนี่ย
จริงปะเนี่ย
มึงกำจัดคนดีมึงไม่คนดีไอ้
แต่
เฮ้ยคนตายอย่าลืม
เหี้ย
พี่หนู
กูพอแค่นี้
ไม่ได้เป็น
goodbye
ไป
ไอ้สัตว์เอ้ยสวยชิบหาย เหี้ยต เฮ้ยแม่งน่ากลัวมันอยู่ไหนกันนะ อันนี้ทำยังไงวะ ทำยังไงอะ เสร็จยังอะ เอ๊ะ ยังไงอะ มันเอ๊ะ quest นี้เป็นยังไงวะ quest นี้เป็นยังไงวะ
หนาวจังเลย
ไอ้เชี่ยโต้ของจริงเลยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยโต้ไอ้เวน มันจะต้องถ้ามันเห็นศพอ่ะจะรู้เลยว่าไอ้โต้ได้เป็นคนฆ่า แล้วมันฆ่าตอนที่อยู่หน้า quest ด้วย เออเนี่ยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะเห็นศพกันแล้วใช่ป่าวะเออเนี่ยเออ มันสวยว่ะ เออเนี่ยไอ้หนู เจอศพกันแล้วเออ
โหลกูบอกเลยว่าไอ้เจ
เฮ้ย
safe เว้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่รู้ผม
กล้ารับประกันกับชีวิต
ไม่รู้สอบตั้งแต่ว่าอะไร
ว่าพี่หนู นะ
อ่า เราสองคน
ไอ้
safe แล้วเจตอนเนี้ยเออ
ใครกด ไปดูก่อน ไอ้โต้ว่าวะไอ้สัส
ไม่ผมก็ไปอยู่กับพวกพี่อ่ะ
เออ
ปิดไฟนะเดินมาเลยนะไอ้สัส
เออนี่แหละคือ
ปิดไฟมึงเดิน
เออ
ตอนแรกมันยังสว่างอยู่วะ
มาเลยนะ เออแรกระบาดอยู่
แต่เราก็ไม่รู้เอ้ยเราซัวก่อนที่จะมาซ่อมไฟซัวมาจากตรงไหน
ที่แต่ถ้าเราโหวตไปคนหนึ่งก็แพ้นะ
ผมเติมน้ำมันสองเครื่องเลยอะ
ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วก็
เราไม่เห็นไอ้นั่นเหรอไม่เห็นไอ้ภูมิเหรอ
ไม่เห็นเขาผมไม่ผมเติมข้างล่างก่อนแล้วก็ไปเติมข้างบน
ไอ้ภูมิมันอยู่ในห้องเครื่องนะเว้ยเมื่อกี้อ่ะ
วนไปหาพี่อ่ะ
ใช่หรอ
เออมันไปรอบนึง
ก็
skip ไปพี่โด
สีเหลือง
เร็ว
skip
skip อีกแล้วเหรอ
ก็เราก็เดินตามติดไปคนหนึ่ง
เดินเกาะกลุ่มเลยมา
เออ
ไม่ตีแล้ว
ไอ้พวกมนุษย์โง่มึงพลาด
ตัวเสร็จแล้วใช่ปะงั้นเดินตามไปโต้
โอ้ย
แล้ว
อ่าอย่างนี้
เดินตามไปโต้
ก็ชนะแล้วดิ
เดินเกาะกันไว้เดินเกาะกันไว้เหลือ
เดินถามด้วยนะ
quest ใครเหลือ quest ไอ้โต้โต้บอกยังไม่ทำ quest
เอาไป เหี้ยเอ้ย ไม่รู้จริงเหรอวะ เอา ถ้าไม่ได้ทำไม่ได้แน่เลย
ถ้าไปชัวร์ไปกดปุ่มตรงกลางได้นะ
ไม่ต้องแล้วนะ
ไอ้สัตว์ quest ไม่ขึ้นไอ้
โอเคไหม โอเคไหมโอเคนะรู้ทุกคนรู้แล้วยัง
quest ไม่ขึ้นหรอ
รู้แล้วนะโอเค เอาไป
ทำไมทางไม่ขึ้นหรอ
มีอะไรจะเล่าให้ฟังเปล่ามีอะไรจะสารภาพไหมเวลาเหลือ120 กว่าวิอ่ะ
ไม่เป็นไร
ทำไม quest มันเหลือทำไม quest
อะไร
ไม่เป็นไร
มันเหลือเยอะจังอะ
จะคุยไหม
ไม่เป็นไร
ฮะ
ทำไม quest มันเหลือเยอะจังอะ
ผีไม่ทำอ่ะดิ
ผีหลับแล้วมั้ง
แน่เลยอ่ะ
เย่เย่
คนเดียวแม่งเล่นยากว่ะ เดียวแม่งเล่นยาก
อืม
สองคนแต่สองคน
จริง
คือ
ง่ายเกิน
ปวดตัวเองเนี่ย
สองคน turn เดียวมันชนะแล้ว
เราจะลดไอ้นี่ให้จะลดไอ้ cooldown คิวให้
เออครูดาวก็โคตรนานเลย
ลด cooldown ลด cooldown คิว
สัก 20 แล้วกัน
อีกแล้วเหรอกูไม่ได้เป็นอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย เป็นไงวะ นี่ เอ้า
ที่คาเฟ่เทเรีย
เอ้าทำไมมีคนตายแล้วเหรอ
ไอปอนอีกแล้ว
ข้าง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  storage เลยอ่ะ
ตั้งแต่ต้นเก
ใช่ไหม
ที่ไหน
ม
ข้างข้าง storage อ่ะทาง
ที่ไหนอะ
เมื่อกี้กูยืนโหลดไฟล์อยู่กับใครวะเมื่อกี้เนี่ย
ขวา
ผม
กู
เฮ้ย
โอเค
เดินไปทิ้งขยะ
มึง
เดินไปทิ้งขยะ
ตรง storage อะเดินลงมาข้างล่างแล้วก็
พี่หนูโหลดไฟล์เหรอพี่หนูทิ้งขยะ
มาอยู่
พี่
ไม่ใช่เหรอ
ตรงทางเดินทางขวา
ทิ้งขยะพี่ทิ้งขยะมันมีคนยืนโหลดไฟใกล้ๆไงเมื่อกี้อ่ะ
ผมมาโหลดไฟล์อยู่
ใช่พี่เห็น
เป็นคนแรก
เฮ้ยกูมั่นใจ
ใคร
แล้วว่าไอ้ปอน
ว่า
ไปด้วยกันอ่ะ
ไม่เป็นไอ้ปอนตัวสีดำเนี่ยไม่เป็น
กูวิ่งไปกับไอ้ภูมิสองคน
เออ
เท่านั้น
เราไปด้วยกันปอน
Stick together ว่ะ
เหลือใครวะ
เราไปด้วยกัน
ใครโดดเดี่ยววะ
กูไปคนเดียวแต่กูไปอะไรนะใบไม้อ่ะไม่รู้
เป็นไม้ที่บิดปิ้ว
คืออะไร
หลักฐานไหมอ่ะ
ใบไม้ที่ปิดปิว
เรื่องนะ
ของผมเดินไม่เดินมาไม่สวนใครเลยอ่ะ
เออเดิน
ไม่รู้คืออะไรอ่ะ
ไปไล่ฟันหัวคนนะดิมันจะสวนได้ไงคนที่สวนกับคุณตายไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยผมเฮ้ย ไม่
เออ
ไอ้โต้มันตายตรงไหนวะ
หรือเปล่า
ไม่มีข้อมูลว่ะ cafeteria
ไอ้
ไม่มีข้อมูลจริงๆไม่มีรู้เลยเมื่อกี้อ่ะอยู่แค่
ตายอยู่ห้องไหนนะ
เออ
ไก่เจ
ไปด้วยกันปอนเราไปด้วยกัน
อย่าให้รู้นะ
Stick together ว่ะ
พวกนายน่ะ
เออเออ
ไว้ใจใครไม่ได้หรอก
ไปไก่ปอนกูรู้แค่นี้แหละ
สงสารคนตายเป็นผีอย่าลืมทำ quest นะครับ
ไอ้น้องเหี้ยอะไรนะเนี่ย อันนี้ยังไงวะ อีกแล้วเหรอ บอกว่าจะเป็นคนไปทำนะ ทำยังไงอ่ะเนี่ยทำยังไงอ่ะ ผมจะทำไม่เป็นเลย ไปทางไหนวะ เฮ้ย ใครเห็นศพใครที่ไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ยหัวขาดต่อหน้าเลย
เอาจริงปะสงสัยอยู่สองคน
เออ
ใครวะ
หัวขาดต่อหน้าเลย
ไอ้เหี้ยปอนกับ
ใครวะ
ไอ้ภูมิเนี่ยกูสงสัยอยู่สองคน
ไม่
โอ้ กูเดินตามไปหัวขาดเลย
กูไม่รู้นะแต่กูเห็นมึงกูตกใจเว้ยเมื่อกี้กูวิ่งหนีกูเลยเป็นฆาตกรอะไรเงี้ยกูกลัวทุกคนเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยคุณจะยอมรับเปล่าคุณจะยอมรับหรือเปล่า
ไม่นะพี่อัน
ไม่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 
ไม่รู้
ใส่กูด้วยคนหนึ่ง
ประเด็นคือไม่เห็นว่าใครไง
ไม่เห็นว่าใครอ่ะก็เห็น
เออ
กูไม่เห็นว่าใคร
เป็นคุณหรือเปล่าหัวหลุดเลย กูเดินตามไปหัวหลุดเลย
ใครวะ
สีดำ
สองคนเนี่ย
สีดำเหรอ
สีดำหรอ
ใช
ของจริง
่
เดินกูลงมา
ไม่สีดำมาทำไมก่อข้าไม่ปิดไฟคนอื่นเขาก็เห็นนะพี่
เฮ้ยบ้าบอ
ฮะ
เฮ้ย บ้าบอ
เอาแล้วไอ้ปอนชัวร์อย่างนี้เอาแล้วกู
อะ อะไร
เออไอสัตว์กูอุตส่าห์เชื่อใจมึงนะปอนเมื่อกี้เนี่ย
โหวตแล้วอ่ะกูไปแล้วอ่ะ ไอ้ภูมิอย่างงี้ไอ้ภูมิ
เอาไหนไอ้เหี้ยมาทางกูแล้วอันนี้นี่ก็
ไอ้เงี้
บดครับบดบดบด
skip หรืออะไร นี่ skip หรือโหวต
โหวตภูมิเลย
ถ้าไงไอ้ภูมิ
บดเลยจะได้ชนะ
โหวตกูบอกไอ้ปอนนะ ไอ้ปอนนายที่ไอ้โหวตกูเฉย
ทำไมคุณพูดน้อยๆ
Welcome to Thailand ไอ้สัตว์
คุณดูพูดน้อยๆ
ไอ้สัตว์
ไม่รู้เลย
ไอ้ปอนเกือบรอดเพราะกูแล้วไงไอ้เหี้ย
เดินตามไปพี่หนูไม่ พี่หนูหัวหลุดเลยไอ้สัส
ไอ้เจเดินเกาะติดชีวิตกูเลยเมื่อกี้
เจแม่งเดินลงมาพอดีเลยแม่ง
เนี่ยทำไมไม่ปิดไฟ
ปอน
มันได้ไหม
มันเดินตามกูหลายรอบแล้วนะ